ปรากฏการณ์ห้างแตกหลังแบมแบม GOT seven โผล่ออกงานกลางกรุง งานนี้เสียงกรี๊ดสนั่น เรียกว่าทำเอาห้างแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานแถลงข่าวความพร้อมคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ High Tide Metaverse Concert คอนเสิร์ต Metaverse ครั้งแรกของคนไทย ที่พาไปสัมผัสกับประสบการณ์ความมันแบบเหนือจินตนาการ ในรูปแบบออนไลน์มาลาเวียปาร์ตี้คอนเสิร์ตซึ่งงานนี้ก็จัดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา และแบมแบมก็ได้ไปออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีเหล่าบรรดาแฟนคลับหรืออากาเซ่ไปปักหลักรออยู่ตั้งแต่หัววัน เพื่อจับจองพื้นที่ที่สามารถมองเห็นศิลปินหนุ่มในดวงใจได้อย่างใกล้ชิดที่สุดค่ะ และงานนี้ก็ทำให้ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น เจ็ด ไม่มีที่ว่าง แฟนคลับได้ครองพื้นที่ทั้งหมด และเมื่อหนุ่มแบมแบมปรากฏตัวเสียงกรี๊ดก็ดังลั่นสนั่นห้างทำเอาห้างแตกไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสำหรับภายในงานวันนี้บอกเลยค่ะว่าแบมแบมน่ารักมาก มีความเป็นกันเองสุดๆ ไม่ว่ากับทางผู้จัดงานเอง หรือกับทางศิลปินคนอื่นๆที่มาร่วมงาน รวมถึงกับเหล่าบรรดาแฟนคลับแบมแบมก็จับมือทักทายรอบด้าน แถมยกมือไหว้สวัสดีกัน แบบไม่ถือเนื้อถือตัว ยิ่งกับตอนเจอแรปเปอร์หนุ่มยังโอมแล้วด้วยนั้น บอกเลยว่าแบมแบมของเรายื่นมือรอรับจับมือยังโอมก่อนเลยทีเดียวค่ะ และถึงแม้ว่าระยะเวลาที่ปรากฏตัวจะไม่นานมากเท่าไหร่นัก แต่เชื่อว่าแฟนคลับต้องฟินกันไปอีกนานอย่างแน่นอนค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆที่แฟนคลับได้เจอกับหนุ่มแบมแบมอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไบเทคบางนา ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของหนุ่มแบมแบมที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของศิลปินที่มาในวันนี้ไปนะครับ ถือว่าเป็น lucky fan คนแรกที่จะได้เป็น soulmate ของหนุ่มๆทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนรอคอย ชั้น หก เมื่อตะกี้นี้ส่งเสียงมาแบบว่าที่จะรับ
ใช่คันนี้หรือเปล่าคะ